ชวนคุยเรื่องรถยนต์นะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ ตอนนี้กำลังมีงานใหญ่ที่เป็นระดับนานาชาติที่ Challenger Impact เมืองทองธานี นั่นก็คืองานบางกอก International Motor Show นะคะ แล้วก็ในงานนี้ค่ะมีรถยนต์มากมายหลายค่ายไปร่วมออกบูธด้วยค่ะ ค่ายหนึ่งนะคะที่เรียกว่ามีความโดดเด่น แล้วก็มีรถสวยๆ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่เขาก็ได้ไปโชว์ในงานนี้เหมือนกันนะคะสำหรับค่ายรถยนต์ มาสด้า ค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามมาพูดคุยมาสัมผัสกันหน่อยนะคะว่าค่าย มาสด้า เขามีอะไรใหม่ๆในงานมอเตอร์โชว์บ้าง ซึ่งทราบมาแล้วว่า ส่วนหนึ่งเขาจะมีรถไฟฟ้าด้วยนะคะในปีนี้หลายคนกำลังลุ้นนะคะว่ารถไฟฟ้าของค่ายญี่ปุ่นที่เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นยังไง เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นแต่รถไฟฟ้าจากประเทศจีนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวมีรถสวยๆให้ชมผ่านทาง Facebook Live ในเพจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาชมรถกันได้เลยรถของเขาสวยงามจริงๆนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้เราพร้อมแล้วที่จะพูดคุยกับคุณอุทัยเรืองศักดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายการตลาดและรัฐกิจสัมพันธ์บริษัท มาสด้า เซล ประเทศไทยจำกัดค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วเดี๋ยวไปสวัสดีพูดคุยกับคุณอุทัยกันเลยค่ะ คุณอุทัยคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนงนาถครับแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็ช่วงนี้มีงานสำคัญเลยนะที่เรียกว่า โอ้โห มีการจัดแสดงกันปีนี้ดูตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะบอกว่า
ครับ
โอ้โห บูธของ Mazda ซึ่งก็มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็มาดูในส่วนของการแสดงเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตของทาง Mazda นะคะ ที่บอกว่ามีคอนเซปต์ในเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนค่ะ คุณอุทัยคะ คอนเซปต์นี้แบบรูปธรรมออกมาเป็นตัว Product หรือว่าในตัวการทำงานของทาง Mazda ยังไงบ้างคะ
ครับก็เอ่อในปีนี้นะครับเรามีเรามีเทคโนโลยีมามาจัดแสดงนะครับ
ค่ะ
ภายใต้ Multi Solution Technology นะครับแล้วก็โดยผ่านรถต้นแบบนะครับแล้วก็รถไฟฟ้านะครับซึ่งรถต้นแบบก็คือเราเอามานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นการจัดแสดง ครั้งแรกนอกประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเรา อ่าได้รับเกียรติอย่างสูงจากบริษัทแม่นะครับให้เอาคันนี้มาโชว์นั่นก็คือตัว
อืม
Mazda Iconic เอส พี นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ในอนาคตของ Mazda ซึ่งต้องบอกว่า อ่ารถยนต์รุ่นนี้จะถูกพัฒนาขึ้นให้รถกลายเป็นรถคันจริงนะครับในอนาคตและก็ภายใต้ การใช้พลังงานหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้นะครับเรื่องของอ่า ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าพลังงานในรูปแบบต่างๆรวมถึงไฮโดรเจนด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยและที่สำคัญเองเอ่อรถยนต์คันนี้ยังสามารถที่จะใช้มอเตอร์ นะครับก็คือตัวเครื่องยนต์โรตารี่นะครับมามาเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็รถคันนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับ
โอ้ค่ะก็คือ Mazda Iconic เอส พี เนี่ยนะคะ ก็คือต่อไปก็คือจะเป็น
ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าของ Mazda ที่ ลงสู่ตลาดในบ้านเรานี่แหละนะคะ
ครับ
อ่า แล้วแล้วจะเห็นเมื่อไหร่คะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของ Mazda ที่จะลงตลาดเนี่ยค่ะ
ก็รถ ครับรถยนต์คันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับโดยที่สามารถ ใช้พลังงานได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างอ่ายกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องของ อ่าพลังงานจากสาหร่ายทะเลนะครับพลังงานจากเปลือกหอยนะครับหรือแม้แต่อ่า
อืม ค่ะ
น้ำมันที่เราใช้ในครัวเรือนเช่นน้ำมันพืชนะครับหลังจากที่เราใช้งานเสร็จรถคันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้พลังงานพวกนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย รถยนต์คันนี้นะครับก็รองรับ ทุกรูปแบบของพลังงานนะครับที่เป็นเรื่องของ carbon neutral ด้วยนะครับ
โอ้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เรายังไม่ค่อยได้ยินมาก่อนเลยนะ น้ำมันจากที่เราทอดเนื้อทอดปลาเนี่ยนะคะพอเหลือใช้แล้วก็นำไปเรียกว่าทำให้เป็นพลังงานสะอาดได้ตลอดจนน้ำมันจากเปลือกหอยด้วยเหรอคะโอ้โห
ครับ ครับ
อันนี้ใหม่มากเลยนะ
ก็อย่าง พวกวัสดุที่เป็นองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าคอนโซลหน้าที่พักแขนหรือว่าเบาะนั่งพวกนี้ก็จะทำมาจากอ่าวัสดุธรรมชาติที่ไม่ส่งผลกระทบอ่าครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาวัสดุจากธรรมชาติที่มันเป็นพวกอ c เซสซอรี่ในรถนะอันนี้ก็เรียกว่าคือพยายามที่จะทำให้เขาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ
โอ้อันนี้ก็คือสายรักโลกเนี่ยก็ต้องรอเลยนะนะเพราะว่าบางทีเราบอกว่าตอนนี้โลกเราเนี่ยเดือดแล้ว
ครับ
โลกเรารวนแล้วมันไม่ใช่
ครับ
just แค่โลกร้อนนะใครที่เป็นสายอนุรักษ์หรือว่าเขาเรียกอะไรสายรักโลกนะคะก็คงจะต้องรอนะสำหรับ
ครับ
Mazda Iconic เอส พี นะคะอ่า
ครับ
ก็น่าจะเป็นปีนี้เนาะที่จะมาในบ้านเรา
ก็อันนี้ยังเป็นรถต้นแบบอยู่ครับแต่ว่าตัวตัวที่จะมาในปีนี้แน่ๆก็คือตัวที่เรา เอาเข้ามาโชว์ให้ลูกค้าได้ชมก่อนนั่นก็คือรถไฟฟ้า
อ๋อ
บี อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือตัว Mazda ซิกซ์ อี
อ๋อค่ะค่ะอือหือ
ครับ
มันได้ตัวแต่ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะบี
ซึ่งตัวตัว ตัว
อีอืม
ครับใช่ครับเป็นรถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็วิ่งอ่าต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบสองกิโล
อืม
นะครับแล้วก็เพราะกันนี้ก็ยังมีแบบเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าชาร์จเร็วหรือว่า fast charge นะครับซึ่งสามารถชาร์จ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ
โหแบบเขาเรียกว่า quick charge ได้เลยเลยนะ
ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบเหมือนแก้ pain point นะที่คน บอกว่าเออแบบมันใช้เวลาชาร์จนานอะไรอย่างเงี้ยเนาะต่อไปนี้ก็ใช้เวลาสั้นๆก็สามารถที่จะชาร์จแล้วออกไปวิ่งได้เลยนะคะเอาตัวนี้แหละก็คือที่จะนำมา
อ่า ครับ
เอ่อเข้าเอ่อนำมาให้คนไทยได้ ได้จับจองกันนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะขายจะเริ่มให้จองอย่างเป็นทางการก็คือปลายปีนี้ครับ
โอ้มาแน่นอนปลายปีนี้
แต่ว่าถ้าถ้า ใช่ครับแต่ถ้าท่านใดอยากเห็นก่อนนะครับอยากเห็นรูปทรงนะครับอยากมาสัมผัสอยากเห็นภายในอยากเห็นเทคโนโลยีของ
อืม
Mazda ที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าก็มาชมก่อนได้ครับที่เรามาโชว์นี่เป็นเรามาจากยุโรปซึ่งเป็นรถคันนี้เอานำเข้ามาจากยุโรปแล้วก็เอามาให้คนไทยได้เห็นก่อนแล้วก็ เป็นพวงมาลัยพวงมาลัยซ้ายนะครับ
อืมค่ะตอนนี้ก็ขึ้นบนภาพบน Facebook Live คันที่แบบสีเดียวกับเสื้อพี่แอด
<laughs>
ใช่ไหม
ครับ ครับ
<laughs> เนี่ยเรากำลังโชว์อยู่นะอ่ะตอนนี้ขึ้นอีกภาพหนึ่งละนะคะก็อันนี้จะเดี๋ยวจะเป็นภาพเป็นรถสปอร์ตนะอีกคันหนึ่งจะเป็นสี
ครับ ครับ
เขาเรียกสีอะไรฮะแดงๆนี้ รถสปอร์ตก็เดี๋ยวมีด้วยใช่ไหมคะที่จะ
อืม ครับ ครับ
ที่จะให้คนได้เข้าไปยนต์โฉมได้ในในในบูธของ ของ Mazda นะคะอ่ะเราพูดเรื่องรถไฟฟ้าและพูด concept car ไปแล้วนะอ่ะ
อืม
concept car ไปแล้วรถไฟฟ้าไปแล้วนะคะ
ครับ อืม
ทีนี้ก็มาดูต่อเรื่องรถไฟฟ้ากันต่อว่าตอนนี้ถ้าเกิด Mazda จะเข้าตลาดปีนี้ปลายปีเนี่ยค่ะจะแทรกยังไงดีว่าแบบรถยนต์จีนมากันแบบ
ครับ
พาเลทกันมาเต็มเลยตอนนี้เนี่ยจะแทรกตลาดยังไงดีแล้วก็จุดเด่น ของ เอ่อ Mazda รถไฟฟ้า Mazda เนี่ยมีความโดดเด่นอะไรยังไงคะ
ครับก็ต้องบอกว่าก็ถือเป็นเป็นการอ่าช่วยกันกระตุ้นตลาดช่วยกันกระตุ้นผู้บริโภคสร้างความคึกคักให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์เนาะ ครับไม่ว่าจะเป็นอ่าจีนเองยุโรปเองหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นด้วยกันเองนะครับก็ถือว่าณวันนี้ตลาดบ้านเราก็ ยังทรงๆอยู่นิดนึงนะครับถ้ามีผู้เล่นรายใหม่ๆหรือว่าเปิดตัวรถใหม่เข้ามาสู่ตลาดก็จะทำให้ตลาดคึกคักพอสมควรนะครับ
อือหือ
ส่วนตัวของ Mazda ซิกซ์ อี นะครับซึ่งเป็น บี อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ Mazda เนี่ยก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับ ถูก develop นะครับ ถูก develop โดย Mazda Motor Corporation นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบนะครับภายใต้ Kodo Design นะครับ Soul of Motion นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นนะครับที่ทำให้รถของ Mazda ทุกรุ่นเนี่ยมีความสง่างามนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่ใส่เข้ามาในรถคันนี้แล้วก็รวมถึงสมรรถนะการขับขี่นะครับที่ทรงพลังนะครับซึ่งต้องบอกว่า Mazda มีเอกลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการกระจายน้ำหนักแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือการขับขี่แบบที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับตัวรถนะครับหรือว่าจินบะอิไตนะครับรถคันนี้นะครับถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรของ
อืม
Mazda ที่สำนักงานใหญ่เมืองฮิโรชิมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าอ่าเขาจะอ่าเข้าถึงอยู่แล้วว่า ด้วย บุคลิกนะครับของคนไทยเป็นยังไงนะครับแล้วก็คนทั่วโลกเนี่ย
อืม
อ่าต้องการรถยนต์แบบไหนนะครับทาง Mazda เนี่ยอยู่กับ สร้างรถมาแล้วกว่าร้อยปีนะครับแล้วก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเจ็ดสิบกว่าปีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา จะทำนำรถรุ่นใดรุ่นหนึ่งเข้ามาเนี่ยมาให้คนไทยเป็นเจ้าของหรือมาให้คนไทยได้สัมผัสเนี่ยเราต้องมั่นใจได้ว่ารถคันนี้สามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคได้ทุกเจนนะครับได้ได้ทุกคนนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยคุ้นเคยกับคนไทยเนาะ อยู่กันมาหกสิบเจ็ดสิบปีอย่างเงี้ยจะไม่รู้จักกันได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า
ครับ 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 ครับ
consumer insight นะคะ
ครับ
ที่ทางค่ายรถยนต์ของ Mazda มีมี consumer insight ของคนไทยเนี่ยค่อนข้างละเอียดยิบเลยมันก็คือคุณคุณอุทัยกำลังจะบอกว่ารู้ใจกันขนาดนี้เนี่ย
อืม ครับ
ออกมาเนี่ยรับรองต้องถูกใจใช่ไหม
ครับก็ ถ้าทุกท่านเนี่ยอยากอยากเห็นคันจริงๆก็แวะมาที่ที่ที่บูธมาสด้าได้เพราะว่า อ่าในปีนี้เองเนี่ยเราได้ เรามีการสื่อสารภาพลักษณ์ของแบรนด์ใหม่นะครับ
อ๋อค่ะ
ภายใต้อ่า Joy Drive Life นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเราเพิ่งอ่างานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับเป็นการ
อือหือ
อ่าออกแบบบูธภายใต้ อ่าสโลแกนใหม่ของ Mazda นะครับที่เราจะเริ่มใช้ตั้งแต่อ่าเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ อือหือ Joy Drive Life นะคะ แปลภาษาไทยว่าไงนะคะ
ใช่ครับ อ่า ความสุขนะครับขับเคลื่อนชีวิตครับ
ความสุขขับเคลื่อนชีวิตโอ้โหลึกซึ้งมากเลยนะแน่นอนเลยนะคนเรานะในชีวิตเราเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือความสุข ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ใช่ครับก็ลองอ่าคือ เราอย่าอย่ามองว่าความสุขต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ลองมองดูรอบๆตัวเรานะครับเราสามารถหาความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเราได้นะครับ
ค่ะ อือหืออืมก็อย่างน้อยเราเรามีรถที่เราชอบเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วนะ รถรถที่ที่เราชอบแล้วเราเออทุกวันเราจะเจอรถเราจอดอยู่ที่โรงรถแล้วอามา
ครับ อ่าอืม
ขี่เรารักคันนี้ของเรามากเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่ามีความสุขแล้วนะคะที่สำคัญคือว่า
เออ อืม อ่า
จะมีความสุขยิ่งขึ้นหากว่าคือการใช้รถเนี่ยคุณอุทัยต้องบริการหลังการขายเนาะที่ที่ส่วนใหญ่บางทีคนก็จะบ่นจุกจิกนู่นนี่ว่าเอ๊ะบริการหลังการขายนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่
ครับ อืม ครับ
สำหรับ มาสด้าเนี่ยคือโชว์รูมเอ่ยนะ
อืม
dealer ต่างๆบริการหลังการขายตอนนี้พร้อมแค่ไหนคะ
ครับ อืม
ในปีนี้แบบมีอะไร develop ขึ้นหรือว่ามีอะไรแปลกใหม่ขึ้นบ้างคะ
ก็ ก็ณณวันนี้นะครับณปัจจุบันนี้เราก็ต้องบอกว่าหนึ่งเนี่ยอ่านอกจากความพร้อมของศูนย์บริการนะครับการบริการลูกค้าด้วยมาตรฐานเดียวกันทุกโชว์รูมทั่วประเทศเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เป็น
อือหือ ค่ะ
process นะครับที่เรา มีนโยบายมีการกำหนดนะครับเงื่อนไข criteria ต่างๆให้กับวิธีปฏิบัติให้กับ พนักงานของผู้จำหน่ายของ dealer อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันอยู่แล้ว ราคาอะไหล่ค่าลงค่าแรงนะครับ แล้วก็คุณภาพของการบริการพวกนี้เนี่ยมีอยู่แล้วที่เป็นมาตรฐานเพราะทุกโชว์รูมนะครับที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยผ่านการรับรองโดยมาสด้าเซลส์ประเทศไทยนะครับทุกโชว์รูมนะครับ
ค่ะ
รวมถึงศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับซึ่งต้องบอกว่ามาสด้ามีอยู่ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบแห่งนะครับสำหรับศูนย์ซ่อมสีและตัวถังไอ้ตรงนี้เนี่ยครับก็ถือว่าครบวงจรแล้วก็รวมถึงการรองรับปริมาณลูกค้าที่จะเข้าศูนย์บริการทั้งหมดนี่นะครับ ในกรุงเทพนะครับมีทั้งหมด สิบเก้า แห่งนะครับต่างจังหวัดมีอีก หกสิบแปด แห่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณลูกค้าที่จะเข้าศูนย์ต่อปีนี้รองรับได้ถึง
อือหือ
สี่แสน คันนะครับ
โอ้ ก็เรียกว่าพร้อมมาก
ครับอืม
ค่ะนะคะ คือคือคือสิ่งสิ่งที่ คนใช้รถเนี่ยกังวลนะคะก็คือว่า ความพร้อมของศูนย์บริการที่เวลาเราไปเข้าใช้บริการแล้วเราแบบเรียกว่าสะดวกแบบแล้วก็ได้บริการที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งกำลังบอกว่าการที่การที่รถญี่ปุ่นเนี่ยมีศูนย์บริการค่อนแบบพร้อมทุกอย่างเนี่ยแม้ว่ารถไฟฟ้า
อืม
เข้ามาเนี่ยก็คือก็บริการที่ศูนย์เดิมนี่แหละนะก็สะดวกในการที่จะ
ครับ
เดินทางไปใช้บริการนะแต่บางครั้งถ้าเป็นแบบเจ้าใหม่ๆที่เขาเพิ่งเข้าตลาดเนี่ยบางครั้งเขาอยู่ในช่วงของการ การเรียกว่าขยายเนาะยังไม่ ecosystem อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบเต็มร้อยอย่างเงี้ยนะอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ที่แตกต่างแล้วก็เป็นจุดที่อยากจะบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเหมือนกันเนาะว่าเราเราซื้อรถเราคงไม่ได้ซื้อมาแบบแค่ตัวรถอ่ะแล้วจบกันมันไม่ใช่นะบางคันเนี่ยอย่างอย่างพี่เนี่ยอาจจะใช้สิบปีเลยเพราะว่า
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเราเราต้องใช้ให้คุ้มค่า นะคะก็ต้องอยู่กับมันไปสิ
อยู่กันยาว
อยู่กันยาวๆก็ต้องไปไปศูนย์บริการกันสิบปีอย่างนี้เนาะเออเนอะก็นี่ก็เป็นจุดเด่นเอ๊ะ
ๆอืม เดี๋ยว ครับ
ใช่ใช่ค่ะในงานเนาะ
เดี๋ยวนี้รถรถทุกรุ่นก็มีแบบว่าคือคือคือค่อนข้างที่จะใช้ได้ยาวๆแล้วก็เทคโนโลยีก็คือเขาวางไว้เป็นสิบสิบปีเนาะก็จะไม่ค่อยตกรุ่นง่ายๆแล้วก็ความคงทนความทนทานเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ไปได้ดีในถ้าเราดูแลบำรุงรักษาอย่างอย่างอ่าตามระยะที่กำหนดเนาะ ครับ
อืมนะคะก็เรียกว่าเหมาะกับนะ ชีวิตเราที่เราอยากจะรักใครก็รักนานๆนะ <laughs> อยู่กันนานๆในในมอเตอร์โชว์ค่ะคุณอุทัยทราบมาว่า มีรถอื่นๆด้วยนะที่เหมือนเป็นการเอ่อ minor change หรือว่าเป็นรุ่นรุ่นใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าถ้าเป็นรุ่นรุ่นใหม่ที่เราเปิดตัวในงานนี้เลยก็จะเป็นอ่าตัวอย่างแฟนพันธุ์แท้ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับซึ่งเป็นอ่าปีนี้เรามีการเฉลิมฉลองนะครับ ครบรอบ สามสิบห้า ปีของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับซึ่งเรานำมาเปิดตัวในงานนี้นะครับแล้วก็
อืม
นำเข้ามาในประเทศไทยในจำนวนจำกัดนะครับก็เป็นสีแดงนะครับ Artisan Red นะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับมี Serial Number ที่เกี่ยวกับ สามสิบห้า ปีนะครับแล้วก็มาจัดแสดงแล้วก็ให้คนไทยได้เป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวที่ทาง Mazda มีการปรับปรุงปรับโฉมใหม่นะครับแล้วก็ ภายใต้ชื่อ Mazda สอง Essential นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ย
อือหือ
ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เรามีการปรับในเรื่องของ positioning ของตัวรถด้วยแล้วก็ปรับเกรดนะครับแล้วก็ปรับชื่อรุ่นนะครับก็มีทั้งหมดสี่รุ่นให้เลือกนะครับไม่ว่าเป็นตัว รุ่นเริ่มต้นนะครับเราใช้ชื่อรุ่นว่า Prime นะครับเป็นรุ่นที่มีความคุ้มค่านะครับคุ้มราคานะครับแล้วก็ราคาเริ่มต้นเพียงแค่
อือหือ
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ห้าแสนสองซื้อได้เลย
ส่วนอีกรุ่น ใช่ใช่ครับซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็น
อืม ค่ะ
B car ที่ราคา เป็นเจ้าของได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่ให้ความสะดวกสบายนะครับชื่อรุ่นว่า
นะคะ
Ultra นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับแล้วก็มีพวก Infotainment ต่างๆครบหมดเลย Mazda Connect Connect นะครับพร้อมรองรับ CarPlay นะครับ Android Auto อะไรพวกนี้ มีหมดแล้วก็รวมถึง ไอ เอ็กซ์ Sense นะครับต่างๆเนี่ยในราคาไม่ถึง หกแสน นะครับราคาแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ได้สามารถได้ครบหมดทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ส่วนรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปนะครับเป็นรุ่นท็อปเบนซินเราเรียกท็อปเบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับเราเรียกว่ารุ่น Signature นะครับที่ ที่มอบความพร้อมสุดๆให้กับลูกค้าเลยนะครับมีทุกอย่างนะครับไม่ว่า จะเป็นเบาะผ้าแกน Luxury นะครับมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม นะครับมีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซึ่งเป็น Clean Diesel นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มาพร้อมล้อลายใหม่นะครับ สิบหก นิ้วนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ครบครันนะครับ ราคาตัวดีเซลอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัวเบนซินนะครับอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ค่ะก็เรียกว่ามีรถที่เอ่อมีราคาสมเหตุสมผลนะคะในงานนี้ก็ไปจับจองกันได้นะคะโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างคะโปรแรงแค่ไหนคะปีนี้
ครับ อืม ครับ ก็มีมีให้ลูกค้าตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ Mazda Premium Insurance นะครับทุกรุ่นทุกคันนะครับเราให้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ผ่อนนานสูงสุดถึงเจ็ดสิบสองเดือน
โอ
นะครับ
้
พร้อมกันนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของอ่าฟรีค่าบำรุงรักษานะครับเจ็ดปีอย่างตัว Mazda หกนะครับ มี เอ็ม ยู เอส นานถึง เจ็ด ปี ตลอด เจ็ดปีที่ใช้งานเหมือนพี่แอดที่ใช้รถนานๆเนี่ยแต่ว่า
อืม
Mazda เนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับรวมของเหลวรวมอะไรสิ้นเปลืองทุกอย่างนะครับ
โอ้ หมายถึงว่า เข้าศูนย์ไปนี้ไม่ต้องจ่ายเหรอคะ
ใช่ครับเจ็ดปีไม่ต้องจ่ายอะไรเลยสักบาทเนาะ
โอ
อืม้
โอ้ขนาดนั้นเลยเนาะตอนนี้ก็เรียกว่าโปรโมชั่น
อืม
กระชากใจนะอยากให้เปลี่ยนรถเหมือนกันนะ <laughs> เนอะ
<laughs> ครับอืม
เออใครใครที่
ส่วนคนที่ ครับส่วนคนที่เป็นลูกค้ามาสด้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะซื้อเพิ่มหรือว่าอยากแนะนำเพื่อนเข้ามาซื้อเพิ่มเป็นครอบครัวมาสด้าตรงนี้ก็จะมีอ่าฟรีบัตรเติมน้ำมันนะครับมีตั้งแต่หนึ่งหมื่นจนถึงสามหมื่นบาทในตรงนี้ก็จะเป็นอ่าสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบในแบรนด์มาสด้าแล้วก็เป็นลูกค้าประจำของมาสด้าอยู่แล้ว
อืมนะก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะแน่นอนครอบครัวเดียวกันก็จะได้ benefit นะคะเอ่อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องแบบเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าเออเราคบใครคบนานๆเราก็จะได้ benefit มากขึ้นนะสำหรับแบรนด์ต่างๆที่เอ่อของ Mazda ก็เช่นเดียวกันนะก็ไปดูในบูธ Mazda Motor Show จนถึงวันไหนนะคะ
วันที่หกเมษายนครับ
หกเมษายนโอ้ตอนนี้ยังเดือนมีนาอยู่เลยนะแต่ว่าอย่าอย่าชะล่าใจเดี๋ยววันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วถ้าไปได้เร็วๆก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ครับ ครับ
<laughs> เสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปชมกันได้เลยนะคะโอ้วันนี้ขอบคุณครูไทยมากๆเลยนะที่นำเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆในแวดวงยานยนต์มาบอกกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะหลายคนก็อาจจะได้เรียกว่าเปรียบเทียบหรือว่าอาจจะได้ตัดสินใจเลยก็ได้นะฟังแล้วตัดสินใจรัก Mazda เลยนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ